สรุปประเด็นดราม่าของกามิน ซึ่งกามินได้บอกว่า ในปัจจุบันนี้ที่เกาหลี การเจอกันทางออนไลน์แค่หนึ่งวันก็ตัดสินใจคบกัน แต่นิสัยของกามินไม่ได้เป็นแบบนั้น การจะคบใครสักคน กามินดูหลายอย่าง เช่น นิสัย ทัศนคติของคนคนนั้น ซึ่งเวลาที่กามินคบใคร อยากคบยาวๆ ไม่รีบคบรีบเลิก กามินเพิ่งเลิกกับแฟนเก่าไปไม่นาน ซึ่งชาลีก็รับรู้ เนื่องจากเพิ่งเลิกกันไป ตัวกามินเองในช่วงนั้น จึงยังไม่พร้อมที่จะมีความรัก และต้องการใช้เวลาอยู่กับตัวเอง แต่พอกามินได้มารู้จักชาลี เลยทำให้อยากมาประเทศไทย เพื่อมาศึกษาชาลี การมาไทยในครั้งนี้ของกามิน ต้องการมาอยู่ใกล้ชิดกับชาลี เพื่อเรียนรู้ว่าคนคนนั้นมีนิสัยอย่างไร เป็นคนแบบไหน การใช้ชีวิตเป็นอย่างไร ซึ่งกามินบอกว่ากามินให้ความสำคัญกับเรื่องนี้มาก เพราะการคบกันผ่านออนไลน์ โดยที่ไม่ได้ศึกษา ไม่ได้รัก ถือเป็นการทำร้ายอีกฝ่ายอย่างมาก กามินบอกว่า ปกติเวลากามินคบใคร ไม่เคยเอารูปแฟนลงใน ไอ จี แต่สำหรับชาลีเป็นคนแรกที่กามินเอารูปลง ไอ จี ซึ่งกามินก็มีความรู้สึกดีๆกับชาลี จึงเลือกเปิดเผยความรักโดยการลงรูปใน ไอ จี ถึงแม้ว่าการมาไทยรอบนี้จะยังมีความรู้สึกที่ดีต่อกัน แต่ก็ยังมีปัญหาหลายเรื่อง เช่นปัญหาด้านภาษา ด้านวัฒนธรรม รอบนี้จึงจำเป็นต้องตัดสินใจสำคัญที่สุด เพราะไม่ได้มองเป็นแค่คนรัก แต่มองไปถึงอนาคตว่าจะสามารถใช้ชีวิตร่วมกันได้ไหม เนื่องจากชาลีเป็นดาราดัง ดังนั้นจึงจะตัดสินใจเรื่องนี้ง่ายๆไม่ได้ กามินเน้นย้ำอีกรอบว่า ตอนแรกไม่รู้จักผู้ชายคนนี้เลย แต่พอได้มารู้จัก เอฟ ซี ว่าเป็นดาราของประเทศไทย ก็รู้สึก Amazing มากๆ รู้สึกอยากขอบคุณต่อสิ่งนี้มากๆ ที่มีคนดีๆ ดังๆแบบชาลี มาชอบ แต่การพัฒนาความสัมพันธ์มันคืออีกเรื่องหนึ่ง ขอบคุณชาลีที่ได้ทำให้เห็นปรากฏการณ์หลายๆอย่างที่เกิดขึ้นใน TikTok ชาลีทำให้โค้ชเกาหลี TikTok ไม่ว่าจะหญิงหรือชาย มีคนรู้จักมากขึ้น ทุกอย่างที่ชาลีทำเป็นเรื่องดีหมด แต่เรื่องของหัวใจต้องเรียนรู้ด้วยตัวเอง โดยการเดินทางมาประเทศไทยครั้งนี้เพื่อที่ต้องการจะเรียนรู้ และรู้สึกยังไงกับผู้ชายคนนี้ด้วยตัวเอง การตอบข้อความสไตล์การแชทของคนรักแต่ละคู่ไม่เหมือนกัน หลายคู่ที่มีความรักอาจเป็นคู่ที่ตอบแชทกันบ่อย คู่ที่คอยตอบตลอดว่า ไปไหน ทำอะไร แต่ในทางกลับกันก็อาจมีคู่ที่ไม่ได้ตอบแชทบ่อย อาจเป็นสไตล์ของแต่ละคนที่ไม่ได้บอก ทุกขั้นตอนอาจไม่ได้บอกทุกอย่าง เพื่อนๆเกาหลีหลายคนจะคอยบอกว่า เวลาที่กามินมีแฟนจะชอบทำตัวเหมือนผู้ชาย กามินเป็นผู้หญิงสไตล์ห้าวๆ เลยอาจไม่ได้ตอบแชทบ่อยและละเอียด แต่มีความจริงใจต่อกัน เชื่อใจกัน ถ้าเป็นคนที่มีความเชื่อใจกัน ก็ไม่จำเป็นต้องรายงานทุกอย่าง เพราะเชื่อใจกันว่าไม่ได้ไปทำอะไรที่ไม่ดี กามินเป็นคนที่มีนิสัยที่ค่อนข้างจะขี้ลืม และมักโดนเพื่อนบ่นเสมอ บางทีก็เข้าใจคิดว่าตัวเองเป็นฝ่ายไม่โดนตอบข้อความ ทั้งที่ตัวเองเป็นฝ่ายลืมตอบ ไม่ตอบคนอื่นเวลายุ่งมากๆ จะแทบไม่ดูโทรศัพท์เลย จึงทำให้ลืมตอบ กามินให้นิยามความรักว่า ความรักคือการเสียสละ ดังนั้นเวลาจะรักใครก็อยากรู้สึกตาต่อตาฟันต่อฟัน อยากรู้คนคนนั้นคิดอะไรในแง่ของอนาคต เพราะเป็นคนให้ความสำคัญกับเรื่องของความรักมาก หลายคนบอกว่าถ้าสำคัญจะไม่ลืม แต่กามินไม่เคยลืมชาลีอยู่แล้ว และเข้าใจสถานการณ์ของชาลี และก็เข้าใจตัวเองเหมือนกันว่า เป็นคนที่ไม่ค่อยตอบข้อความถี่ๆ เลยมองว่าเป็นความแตกต่างทางด้านนิสัยของแต่ละคน บางคนอาจจะชอบดูข้อความบ่อยๆ แต่ก็มีบางคนที่อาจไม่ค่อยดูข้อความ ไม่มีใครผิดใครถูก แค่นิสัยไม่เหมือนกัน ส่วนเรื่องสถานะความจริงที่กลับมาเกาหลีรอบนี้ ต้องการกลับมาสะสางงานต่างๆ เพื่อที่จะได้กลับมาอยู่ไทยยาวๆ เรื่องสถานะกลับมาไทยครั้งนี้ เพื่อที่จะหาความชัดเจนของสถานะนี้ให้ได้มากขึ้น จำเป็นต้องอยู่ด้วยกันเยอะๆ รู้จักกันเยอะๆ สถานการณ์ดราม่าครั้งนี้ถือเป็นการเรียนรู้ครั้งใหญ่ ถึงแม้จะมีเสียใจบ้าง แต่ก็เป็นการได้เรียนรู้และรู้จักฝ่ายชายที่ชื่อชาลีได้มากขึ้น ได้รู้จักชาลีในมุมที่ไม่เคยเห็นมาก่อน ตัวกามินเองก็ไม่ใช่คนที่เพอร์เฟกต์ ดังนั้นจึงมีสิทธิ์ที่จะโดนทุกคนด่า เรื่องนี้ยังต้องปรับปรุงกันต่อไป ใครที่ด่ามาแล้วมันเป็นเรื่องจริง ก็ยินดีที่จะปรับปรุง การกลับมาไทยครั้งนี้ต้องการที่จะพูดคุยและทำความรู้จักกับเรื่องส่วนตัวของคนทั้งคู่มากขึ้น เพราะได้เรียนรู้กับสถานการณ์ครั้งนี้เยอะขึ้น